มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เทนนิสน้ำตาท่วม เผยท้อจนอยากเดินหนี แต้ม 23-0 แต่ฮึดสู้ผงาดทองครั้งสุดท้าย เทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนักเทควันโดสาวไทยขึ้นชิงเหรียญทองเทควันโดเอเชียนเกมรุ่นไม่เกิน 49 กิโลหญิง พบกับฉิงกัว นักกีฬาเจ้าภาพจีน ที่หลินอันสปอร์ตคัลเชอร์แอนด์เอ็กซิบิชันเซ็นเตอร์ประเทศจีนเมื่อ 25 กันยายนค่ะ ช่วง 2 ยกแรกทั้งสองฝ่ายนะคะ ต่างเอาชนะคนละยกค่ะ ต้องตัดสินยกสุดท้าย อย่างไรก็ตามระหว่างที่นักกีฬาสาวไทยตามหลังอยู่ 0-6 ปรากฏว่านักกีฬาจากจีนทำแต้มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากการเตะไม่กี่ครั้งขึ้นไปนำห่าง 23-0 ก่อนที่โค้ชชัดชัย ชเว ผู้ฝึกสอนไทยจะประท้วง และผู้ตัดสินเปลี่ยนเกาะแข่งใหม่ให้พาณิภัคแล้วก็ลดคะแนนกลับไปที่ 0-6 โดยช่วง 1.08 นาทีสุดท้าย สาวไทยเดินหน้าทำแต้มเอาชนะ 12-9 คว้าเหรียญทองแรกให้กับทีมชาติแล้วก็ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จค่ะ สำหรับเทนนิสนะคะ กล่าวทั้งน้ำตาหลังจบการแข่งขันว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ ตอนนั้นตาม 0-23 เสียใจแล้วถอดใจแล้ว พอดีที่บ้านตะโกนบอกว่าพี่มาแล้ว พ่อมาแล้ว ทำให้เรารู้สึกอยากทำให้เต็มที่ ไม่ว่าจะคะแนนเท่าไหร่ แต่เวลายังเหลือบอกกับตัวเองว่าทำได้และทำให้ดีที่สุด จนกว่าจะหมดเวลา พอทำได้ก็เลยดีใจมากๆค่ะ ตอนเกม 6-0 ก็พอจะรับได้ แต่แต้มไปที่ 23-0 รู้สึกท้อแท้จนคิดในใจว่ากลับเลยได้ไหม ตั้งแต่แข่งมายังไม่เคยเจอแบบนี้ที่แต้มขึ้นรัวแบบนี้ พอโค้ชเองประท้วงสำเร็จทำให้รู้สึกดี มีกำลังใจขึ้น สำหรับครั้งนี้คือเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายแล้ว และทำอย่างเต็มที่ อย่างที่ทุกคนเห็นบนเวที ควรจะไม่ได้ด้วยซ้ำ จึงใส่เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ ดีใจมาก ที่สามารถคว้าเหรียญทองปิดจ็อบให้ตัวเองได้สำเร็จ และทำเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเทควันโดหญิงไทยที่ได้เหรียญทองด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ